สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าก่อนที่จะรู้นะครับพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ก็ต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเองที่ชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ก็แจ้งชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์ว่างนะช่วงเวลานะอาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างยังไงก็รอแต่ยังไงไม่เกินภายในหนึ่งวันนะครับ อาจารย์ก็จะแจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็สามารถนะครับมาเช็ค ดวงชะตาอย่างละเอียดกับอาจารย์นะครับ ได้ที่ แอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งว่าจะเช็คพื้นดวงชะตานะครับ แต่ในส่วนของเช็คดวงชะตานะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รอนะครับคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อาจจะต้องรอต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เพราะอาจารย์ต้องทำการเช็คนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่องทางนี้นะครับเป็น ช่องทางนะครับการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าแบบภาพรวมอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนล่วงหน้าแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะวางแผนล่วงหน้ายาวๆก็สามารถติดตามชมนะครับในช่องทางนี้ไว้ได้เลยนะครับกลับเข้าว่ากันนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในเรือนภพกดุมภะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปอาจารย์มาก่อนหน้านี้นะครับก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในมุมนี้มาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ในช่วงที่ดาวราหูยังอยู่ร่วมด้วยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยส่งผล มากเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ แล้วหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพอดาวราหูยกย้ายปุ๊บออกจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในเรื่องของการงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีมุมมีเกณฑ์ที่จะทำเงินนะครับให้เป็นกอบเป็นกำนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนะครับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านด้วยนะครับแต่ถ้าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับในเรื่องของการงานนะครับสามารถไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับได้นะครับก็ชัดเจนนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับก็ยังโคจรอยู่ในเรือนภพกัมมะนะครับตั้งแต่ปลายปีนะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สี่ กุมภาพันธ์นะครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้การเงินก็ถือได้ว่าจัดได้ว่าดีมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะครับได้คู่มิตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ make money ก็ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับทุกๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้มีขวัญและกำลังใจที่การที่จะเดินต่อสู้ลุยนะครับในเรื่องของการงานให้เต็มที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงเวลานี้นะครับก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธก็อยู่ในเรือนภพสุภะนะครับตั้งแต่เจ็ดธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงแปดมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ถือได้ว่าอยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สำหรับเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะยกเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับตั้งแต่เก้ามกราคมนะครับจนถึงยี่สิบแปดมกราคมแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคมจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้คู่ครองความรักหุ้นส่วนของชาวลัคนาราศีมีน ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ถามว่าอุ้ยมันดีๆหมดเลยเหรอไม่ใช่มันก็มีมุมที่ต้องระมัดระวังแล้วก็กังวลอยู่ด้วยนะครับเพราะบางคนบอกอ้าวอาจารย์อาจารย์ไม่พูดถึงราหูเลย ซึ่งราหูเนี่ยโคจรมากุมลัคนาเนี่ยมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ใครฟังคลิปนี้ก็อาจจะงงนะเพราะว่ามันเป็นคลิปล่วงหน้าไง คลิปนี้ก็จะรันขึ้นมาตอนวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้ก่อนล่วงหน้านะครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่าอาจารย์พูดผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับพูดถูกแล้วเพราะนี่เป็นการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าแบบภาพรวมของเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พอดาวราหูโคจรมากุมลัคนานะครับถามว่าส่งผลไหมมีแน่ครับแต่จะมีมากมีน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะครับอาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดว่าเอ้ยโอ้โหมาทับตรงนี้มันเป็นมุมหรือมันเป็นจุดที่อันตรายจุดเสี่ยงนะครับเพราะว่าพูดแบบนี้ไปฟังดูแล้วก็ดูเหมือนว่าอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วยแต่ณตอนนี้ณปัจจุบันดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนา ราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรนำหน้าลัคนาอยู่นะครับอยู่ในเรือนภพกระดุมพระนะครับเป็นป่าเป็นสุญญพาหะและได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับและได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นในมุมนี้เองเนี่ยดาวประจำตัวก็ยังค่อนข้างเข้มแข็งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับราหูมากุมลัคนานั้นเป็นเงากรรมนะครับถ้าท่านใดทำในสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่วร้ายเลวทรามอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครอยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดีนะครับประพฤติปฏิบัติตัวดีนะครับรักษาศีลนะครับหรือไม่ไปเบียดเบียนใครสร้างแต่กรรมดีอาจารย์บอกเลยว่าในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าเรายังรู้สึกกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองมาเช็คพื้นดวงชะตานะครับอย่างละเอียดกับทางอาจารย์สักครั้งนะครับก็จะพอรู้ว่าอ้าวแต่ถ้าเป็นดวงของเราจะเป็นยังไงนะอ่าโอเคเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคสบายใจแล้วแต่ถ้าบางคนไม่ทราบเนี่ยก็รู้ว่าโอ้โหพอราหูมาทับเนี่ยหนักแน่นอนเลยนะครับ ก็มุมนี้เองเนี่ยเขาเรียกว่าสิบแปดปีมีครั้งหนึ่งนะครับจะมากจะน้อยอย่างไรถ้าเรานึกย้อนหลังไปได้ว่าช่วงสิบแปดปีที่แล้วมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เป็นตัวแปรนะครับมันก็คงไม่ใช่ว่าอุ้ยโคจรมาในมุมนี้สิบแปดมีมีครั้งหนึ่งแล้วก็มันก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกรอบเลยมันคงไม่ใช่นะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับจะได้มีแรงมีกำลังใจนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะสู้ลุยให้เต็มที่นะครับและในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าดูภาพรวมแล้วนะครับตอนนี้ดูจากดาวที่โคจรในหลายมุมไม่ว่าจะเป็นในทุกสถานภพนะครับไม่ว่าจะเป็นอริมรณวินาศในช่วงเวลานี้นะครับบวกกับดาวประจำตัวนะครับที่เดินอยู่ในมุมที่ดีนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอ้าวดาวราหูมากุม มันยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรแต่ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมคุณทำบุญทำทานคุณประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ ถ้าคุณทำในสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าบุญทั้งหลายที่คุณได้สร้างหรือกรรมดีที่คุณได้ทำ มันจะเป็นเกราะในการคุ้มกันตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับก็ขอให้สบายใจได้นะครับ ถ้าใครยังรู้สึกกังวลก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับแล้วก็เช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์สักครั้งนะครับก็จะทราบว่าอ๋อถ้าเป็นดวงของเรามันเป็นมุมอย่างนี้แล้วต้องระวังในเรื่องอะไรอ่าก็จะรู้ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับจะได้สบายใจนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องงานนะครับที่ได้ตั้งใจทำมาตลอดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ในช่วงที่ดาวการงานมากุมตัวเองและดาวการงานโคจรมาเรือนการเงินบางท่านอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้ส่งผลอะไรดีกับตัวเราเท่าไหร่เลยรอดาวราหูย้ายครับแล้วรอดูว่า มันค่อยๆดีขึ้นอย่างที่อาจารย์ได้พยากรณ์ไว้ไหมนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับมาคุยมาพูดคุยกันได้นะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับล่วงหน้านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อไปประกอบนะครับการคิดการพิจารณาการตัดสินใจนะครับ ถ้าท่านใดรู้พื้นดวงชะตาของท่านอย่างละเอียดอยู่แล้วก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันก็จะรู้ว่าอ๋อมุมนี้ดาวโคจรในมุมนี้ส่งผลอย่างไรกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเป็นกังวลอะไรให้มากนะครับ ในเรื่องที่มันยังไม่เกิดนะครับ สิ่งทุกอย่างนะครับบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไปนะครับมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันอยู่กับเราไปยาวๆคงไม่มีแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรารู้นะครับเราจะได้สบายใจส่วนหนึ่งแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะครับไม่จำเป็นต้องคิดมากนะครับในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ขอให้มีขวัญและกำลังใจแล้วก็เดินหน้านะครับลุยงานให้เต็มที่นะครับ make money นะครับให้เต็มที่เพราะว่าโอกาสนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็ยังอยู่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ